วันที่ 10-11 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นายวิฑูรย์ สิรินุกุล รองอธิบดีกรมการปกครอง ลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกติดตามความคืบหน้า พร้อมทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 6 จังหวัดพิษณุโลกและศูนย์จัดเก็บเอกสารงานทะเบียนและบัตรอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเพื่อติดตามความคืบหน้าและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 29 ตุลาคม 2567
ท่านปลัดจังหวัดครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับแล้วก็ทีมงาน ปกครองทุกคน วันนี้ด้วยความตั้งใจเนื่องจากว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 68 แล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสัญชาติตามมติครม. 29 ตุลา 67 มันถึงงวดสุดท้าย เดือนสุดท้ายของการเบิกจ่ายเงิน นะแล้วก็เงื่อนไข ของการดำเนินการถึงแม้ว่ามันจะเป็น1ปีตามประกาศกระทรวงก็แล้วแต่แต่เงินเนี่ยมันต้องใช้ให้หมดภายในสิ้นเดือนนี้ นะฮะในส่วนของ อำเภอทุกอำเภอของจังหวัดพิษณุโลกเราไม่ได้ห่วงอะไร เพราะว่าในส่วนของจำนวน การดำเนินการแก้ไขปัญหาสัญชาติอันนี้น่าจะ อยู่ภายใต้การทำงานแล้วก็ ทำกันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร เชื่อเป็นเช่นนั้นนะฮะแต่ในส่วนของ ศูนย์ภาคสิ ที่อยู่ในส่วนความรับผิดชอบ ของ ภาคเนี้ยภาคอะไรภาค 6เนี่ย มันมีจังหวัดที่จะต้องดูแลรับผิดชอบซึ่งอาจจะเรียกได้ว่า เดินได้ เข้าเป้าบ้างหรือไม่เข้าเป้าบ้างอันเนี้ยเลยจะต้องขอมาฟังจากท่านหัวหน้าศูนย์แล้วก็ในส่วนของแต่ละ ศูนย์จังหวัดต้องฝากทางท่านหัวหน้าศูนย์ไปจี้ ไปดำเนินการไปทำให้มัน ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะว่าอย่างไรเสียเนี่ยการเบิกจ่ายงบประมาณเพราะมันเป็นงบกลางแล้วมันต้องใช้แล้วเสร็จใช้ให้หมดเนี่ยภายใน30 กันยายนนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลขในการดำเนินการกับ งบประมาณเนี่ย มันต้องสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่ง นะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทำแล้วแบบว่าไม่สัมพันธ์กับตัวเลขตามข้อมูลที่เรามีอยู่แต่คุณใช้งบประมาณหมดอันนี้แหละมันจะเป็นการที่ต้องเตรียมคำถามเอาไว้สำหรับหน่วยตรวจสอบ เพราะฉะนั้นแล้วเลยก็เลยใช้เวลานี้มาเพราะว่าอาทิตย์นี้ผมมาอยู่ที่นี่อาทิตย์หน้าผมก็ไปที่เชียงใหม่ อาทิตย์ต่อไปผมก็ไปโคราช ก็เลยเอาที่แบบ ศูนย์ภาคที่มีงบจำนวนเยอะๆที่จะต้องดูกัน อันนี้ก็ฝากกันไว้โอเคอันนี้ก็เข้าใจในบริบทที่การมาครั้งนี้นะครับเชิญ ท่านหัวหน้าศูนย์ภาค
ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถปฏิบัติการเชิงรุกลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และคัดกรองกลุ่มเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม งานที่เสร็จคือภาระสิ้นสุดงานที่สำเร็จคือความภูมิใจที่คงอยู่